ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์การทำนายดวงชะตา ดวงชะตาราศีมีน ดวงการเงินของท่าน ก่อนจะผ่านพ้นปีนี้ เปรียบเสมือนแมวเก้าชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ ดวงชะตาราศี มีน มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และถือว่าเป็นครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่านค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอโฟกัสไปที่ดวงชะตาของชาวราศีมีน ถือว่ามีความสำคัญ โดดเด่นมากเลยทีเดียว ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่โดดเด่นในด้านการเงิน ดวงชะตาของชาวราศีมีน นับแต่นี้ไป ภาพรวมด้านการเงินนั้น ต้องยกให้ว่าเป็นระดับ 5 ดาว สำหรับดวงชะตา โดยรวมการเงินของชาวราศีมีน การเงินกับการงานของท่านนั้นถือว่าในช่วงก่อนจะผ่านพ้นปีนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เรียกได้ว่าในตอนนี้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงต้อนรับปีใหม่ ภาพรวมในช่วงนี้ท่านจะเจอจุดเปลี่ยนที่สำคัญ จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ในปี 2568 ท่านจะมีการงาน หรือแม้แต่การงานที่ดีกว่าในปี 2567 ดี 8 ชนิดที่เรียกว่าตัวท่านก็คาดเดาได้ถึงขนาดนี้เช่นกัน แต่ก็จะมีการผ่านพ้นปี 2567 นั้น ชาวราศีมีน ท่านจะพบเจอเรื่องราวดีๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นปีนี้เลยทีเดียว รวมไปถึงตัวชาวราศีมีน ในช่วงก่อนจะผ่านพ้นปีนี้ ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาขวาง เข้ามาทำให้ท่านนั้น ต้องใช้ความคิด ใช้กำลังมากกว่าปกติ มีสิ่งเข้ามารบกวน เป็นบททดสอบ เข้ามารบกวนจิตใจ หรือเรียกได้ว่าเป็นมารผจญในช่วงนี้ ก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่านเช่นกัน ชาวราศีมีนต่อจากนี้ไป ท่านจะต้องมีเรื่องที่ต้องระวัง หรือควรหลีกเลี่ยงจากนี้ไป ตัวท่านนั้นจะได้รับการสนับสนุน จากคนที่มีอำนาจ จากคนที่มีบารมี และองค์กร หรือในบริษัทเข้ามาผลักดัน สนับสนุนคล้ายๆกับว่าปูทางให้ท่าน เลยว่าได้ในช่วงถัดจากนี้ไป จะมีหนึ่งเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูง ชาวราศีมีนท่านจะเจอเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ที่จะเข้ามาทำให้ตัวท่านนั้น เอามือก่ายหน้าผากได้เช่นกัน ชี้เป้าไปที่ผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง หน้าที่การงาน ทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดขึ้น เพราะเครือญาติ เพื่อนร่วมงาน หรือคนใกล้ตัว แต่ทั้งหมดนี้เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมีน ก็ถือว่าตัวท่านจะผ่านพ้นไปได้ เชื่อว่าชาวราศีมีน ท่านจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ท่านนั้นก็อาจจะต้องมีการทะเลาะ มีปากมีเสียงโต้เถียงบางสิ่งบางอย่างกับคนใกล้ตัว คนที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน รวมไปถึงท่านจะพบเจอกับการแข่งแย่งชิงดี การงานก็ขอให้ท่านต้องระวังไว้บ้าง อย่าเชื่อใจใคร อย่าเชื่อไว้ใจใครมากเกินไป เพราะสุดท้ายแล้วเป็นตัวของชาวราศีมีนที่ตัวท่านนั้นจะต้องยืนด้วยทรัพย์สินของตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดขึ้นเพราะเครือญาติเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ตัว แต่ทั้งหมดนี้เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมีน ก็ถือว่าตัวท่านจะผ่านพ้นไปได้ เชื่อว่าชาวราศีมีน ท่านจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ท่านก็อาจจะต้องมีการทะเลาะ มีปากมีเสียง โต้เถียงบางสิ่งบางอย่าง กับคนใกล้ตัว คนที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน รวมไปถึงท่านจะพบเจอกับการแข่งแย่งชิงดี เกี่ยวกับการงาน ก็ขอให้ท่าน ชาวราศีมีน ต้องระวังไว้บ้างค่ะ อย่าเชื่อใจใครรอบตัว อย่าเชื่อไว้ใจใครมากเกินไป เพราะสุดท้ายแล้วจะเป็นตัวของชาวราศีมีนแข้งของตัวเอง
ต้องยืนด้วยลำ
สำหรับภาพรวมของงานชาวราศีมีน ก่อนจะผ่านพ้นในช่วงปี 2567 เรื่องงานนั้นอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะเข้ามาอยู่ในฟากในฝั่งของท่าน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำก็ดี ชาวราศีมีนเหมือนถูกวางตัวเป็นตัวเต็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ไว้แล้ว ขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ชาวราศีมีนว่าตัวท่านนั้นจะรับโอกาสจะไขว่คว้าพยายามได้มากน้อยเพียงใด ชาวราศีมีนที่รับงานทั่วไป รับจ็อบงานพิเศษ ช่วงปลายปีนี้ก็ดูเหมือนว่าท่านค่อนข้างที่จะต้องเคลียร์งานต่างๆ ค่อนข้างที่จะมีคิวงานเข้ามาแบบติดตัวแบบรัวๆได้เช่นกันค่ะ ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นก่อนจะผ่านพ้นปีนี้ ชาวราศีมีนตัวท่านอยู่ในจุดกึ่งกลางของการทำงานท่านต้องให้ความสำคัญความเท่าเทียมกันกับคนในที่ทำงาน
ตัว
ไม่ว่าใครจะอยู่สูงกว่า ท่านเป็นหัวหน้า เป็นผู้บริหาร ตัวท่านนั้นก็ต้องให้ความเคารพ หรือหากใครเป็นลูกน้อง เป็นพนักงาน เป็นบริวารของท่าน ทุกอย่างก็จะย้อนกลับมาผลักดัน ให้ตัวท่านนั้นมีอนาคตที่สวยหรู มีอนาคตที่ไปได้ไกลอย่างมาก แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังเสมอ ส่วนตัวบางสิ่งบางอย่าง หากเกิดขึ้นรีบแก้ไข อย่าให้ปัญหานั้นลุกลาม มีผลกระทบกับงานของท่านเด็ดขาด และจะเป็นปัญหาต่างๆมากมายภายในครอบครัว จะผ่านและแก้ไขได้อย่างแน่นอน ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัว หรือแม้แต่ปัญหาครอบครัว ขอให้ท่านให้ความสำคัญ ระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดีค่ะ สำหรับด้านการเงิน ภาพรวมก่อนจะสิ้นปี 2567 ชาวราศีมีน ต่อจากนี้ไป ดาวโคจรย้ายตำแหน่ง สร้างแรงสั่นสะเทือน ไปถึงดวงชะตา ดวงการเงินของชาวราศีมีน ก็เปรียบเสมือน วัดดังถูกปลุกให้ตื่น ก็เช่นเดียวกัน กับการที่ดาวการเงินของท่านนั้น ถูกปลุกให้ตื่น ดาวการเงินก็จะเรียกแบบไม่หยุดเช่นกัน ต่อแต่นี้ไป ชาวราศีมีน ไม่ว่าตัวที่แย่หรือลำบากเพียงใด ท่านก็จะมองเห็นแสงสว่าง ท่านจะมองเห็นหนทาง พร้อมที่ตัวท่านนั้น จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง และจะมีคนใกล้พร้อมที่จะยื่นโอกาสยื่นมือเข้ามาช่วย พร้อมที่จะเข้ามาแก้ไข และให้โอกาสเป็นของท่านมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้ครอบครอง ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างจะเกิดขึ้นแบบที่ท่านนั้นไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัว ดวงชะตาของท่านในตอนนี้ ทรัพย์สินของมีค่า ทรัพย์สินสมบัติของท่านจะเพิ่มพูนนับแต่นี้เป็นต้นไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวมีน และชาวราศีมีนท่านใด ในตอนนี้ตัวท่านนั้นอยากจะลองจับสมบัติ สัมผัสกับอาชีพใหม่ๆ อยากจะลองทำ หรือแม้แต่ตัวท่านมีแบบแผนมีโปรเจกต์มีโครงการเพียงไม่กี่นาที ท่านมีโอกาสได้สัมผัสได้จับหรือชิ้นงานโปรเจกต์ท่านจะได้ปัดฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานโปรเจกต์ท่านจะได้เอามาปัดฝุ่น ได้จับได้ทำ เป็นรูปเป็นร่าง และก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในปี 2568 การงานหรือแม้แต่กระทั่งการเงินของชาวราศีมีน ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีอย่างมาก สำหรับชาวราศีมีน ดวงชะตาด้านสุขภาพของชาวราศีมีน ก่อนจะผ่านพ้นปี 2567 นั้น ชาวราศีมีนทั้งหลายขอให้ท่านนั้นระวังอาการที่เกี่ยวกับลำไส้ปวดท้อง หรือแม้แต่โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ท่านให้ความสำคัญให้ดี มีโอกาสที่ท่านนั้นจะปวดท้อง จะท้องเสียท้องร่วง ท่านระมัดระวังการทานอาหารของท่านให้ดี รวมไปถึงตัวท่านควรจะหาเวลาพักผ่อน เพราะตอนนี้ค่อนข้างที่จะมุ่งโฟกัสอะไรบางสิ่งบางอย่าง จนทำให้ท่านนั้นหาเวลาพักผ่อนได้น้อย เต็มที่ขอให้ท่านระมัดระวังอาการวูบอาการหน้ามืด มีโอกาสที่เกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกัน และสำหรับความรักของชาวราศีมีน ก่อนจะผ่านพ้นปี 2567 ดูเหมือนว่าชาวราศีมีนมีความรักที่ลงตัว หลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะทำให้ท่านนั้น เต็มอกเต็มใจท่านจะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับความรักของท่าน ท่านต้องระวังการแบ่งเวลาไม่ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือแม้แต่การเที่ยวการกินการสังสรรค์ ระวังปัญหาในลักษณะนี้ จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว รวมไปถึงตัวท่านต้องระมัดระวังคำพูดคำจา บางครั้งท่านนั้นอาจจะพูดแรง หรือใช้คำพูดที่มีความรุนแรง ขอให้ท่านระมัดระวัง อาจจะทำให้คนที่ได้ยินได้ฟัง คนรักนั้นรู้สึกไม่พอใจ ก็อาจจะเป็นต้นเหตุของการเกิดปัญหาได้ ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดีค่ะ ก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หากชาวราศีมีนท่านใดที่ต้องการจะเสริมดวงชะตา สิ่งที่ท่านควรจะทำนั่นก็คือ ตัวท่านในช่วงนี้ควรที่จะไปไหว้สักการะองค์พระประธาน ถือว่าเป็นพระใหญ่ ท่านจะได้บุญได้กุศลได้ความเป็นสิริมงคล และท่านนั้นควรที่จะไปไหว้สักการะ พระประจำวันเกิดในแต่ละวันของท่าน รวมไปถึงการไหว้พระสวดมนต์กรวดน้ำแผ่เมตตา ในความเชื่อนั้นก็ถือว่าเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคล และเป็นการขอขมาอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อ เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้น และเป็นความเป็นสิริมงคลกับดวงชะตาของชาวราศีมีน ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา ชาวราศีมีน ในช่วงรอยต่อของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บางสิ่งบางอย่างนั้น ท่านจะต้องระมัดระวัง บางสิ่งบางเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เป็นมงคล ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง และอย่าลืมเปิดดวงก่อนนะคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ ด้วยคำว่าสาธุ3ครั้ง พร้อมอธิษฐานขอให้ดวงการงานการเงินของท่านเปิด สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ช่องใบบัวบุญ channel สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ